ต้องยอมรับว่าทุกคนเนี่ยมันมีความทุกข์กันหมดมันไม่ได้มีแค่ความสุขนะมันล้วนแล้วแต่มีความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น แต่เราเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาความทุกข์ในชีวิตเราได้แล้วหรือยังหลายคนพยายามหาเงินหาทองให้ได้มากที่สุดในการที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขแสดงว่าการทำงานทุกวันนี้หรือการหาเงินทุกวันนี้เราต้องการหรือเจตจำนงเจตนาปรารถนาเพื่อให้ชีวิตตัวเองมีความสุข ตัวเองจะได้ไม่มีความทุกข์จะได้ไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจกับอะไร นั่นคือเจตจำนงแรกของพวกเราทุกคนคือต้องการทำงานเพื่อแก้ไขความทุกข์ในชีวิต เราต้องการมีลูกเพราะเราต้องการแก้ไขความทุกข์ในชีวิตเราต้องการมีภรรยา มีสามีเพราะเราต้องการแก้ไขความทุกข์ในใจเราจากความเหงาในการใช้ชีวิตเราต้องการมีลูกเพราะเรารู้สึกว่ามีกันสองคนมันยังมีความทุกข์อยู่เราต้องการคนมาเติมเต็มเพื่อแก้ไขความสุขเพื่อแก้ไขความทุกข์ให้เรามีความสุขมากขึ้นเราก็เลยไปมีลูก พอเวลามีลูกเราก็รู้สึกว่าภาระมันเยอะขึ้นเราก็ต้องมีเงินมากขึ้นในการตอบสนองต่อความทุกข์ในการใช้ชีวิตแต่คำถาม เวลาเราตอบสนองต่อความต้องการเหล่านี้ มันเคยเติมเต็มสักครั้งหนึ่งไหม ที่ว่าเนี่ยมันพอแล้วมันเคยพอไหม คำว่าเสื้อผ้าเคยพอสำหรับเราไหมกระเป๋าเคยพอสำหรับเราไหม เครื่องสำอางการฉีดโบท็อกซ์การร้อยไหมเคยพอสำหรับเราไหม มันไม่เคยพอมันเติมไม่เคยเต็มเลยใช่ป่ะพอเวลาอันนี้ยุบนิดนึงเราก็ไปเติมใหม่มันก็เลยเติมไม่เต็มสักทีใช่ไหม เพราะเราพยายามดึงเอาสิ่งเหล่านี้มาตอบสนองต่อความต้องการของตัวเราเอง เราพยายามจะสรรหาวิธีการแก้ไขความทุกข์ที่ปลายเหตุหมดเลยแต่เราไม่เคยแก้ไขความทุกข์ที่ต้นเหตุเลย ต้นเหตุจริงๆของความทุกข์มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความอยากอะ ตัณหาคือความอยากความอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งต่างๆอะ ไอ้ตัวความอยากเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ในการใช้ชีวิตของเรา ดังนั้นหลักเกณฑ์หลักการหลักเหตุหลักผลที่สำคัญที่สุดคืออะไร คือการกลับไปดูที่ต้นเหตุ ความอยากของเราอ่ะมันอยากมากขนาดไหนแล้วเราเคยคิดจะยุติความอยากนั้นบ้างไหมแล้วความอยากนั้นเรามองเห็นชัดไหมว่าความอยากนี้มันนำไปสู่ความทุกข์ร้อนอย่างไรในชีวิตเรา เราเคยตระหนักรู้มันไหมว่าไอ้ตัวความอยากเนี่ยมันเป็นสิ่งอันตรายร้ายแรงที่สุดต่อชีวิตของเรา ความอยากไม่ได้ผิดมันผิดตรงที่อยากแล้วไปยึดมั่นถือนั้นไม่สิ่งนั้นว่าเป็นของเรานี่แหละมันนำมาซึ่งความเดือดร้อนเลย ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดว่ามันเป็นความทุกข์สำหรับชีวิตเรา ไอ้ตัวเหตุปัจจัยตัวเนี้ยมันจะนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจของเราเองไม่ได้ใครเป็นคนเดือดร้อนนะเรานี่แหละเป็นคนเดือดเนื้อร้อนใจจากการที่เราเข้าไปยึดในสิ่งนี้ว่ามันเป็นของเรา นี่เราทุกข์เพราะสิ่งนี้นะไม่ได้ทุกข์เพราะว่ามันมีตัณหาแต่ตัณหาน่ะเป็นต้นเหตุ ต้นเหตุทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขในปัจจุบัน เพราะเวลาเราอยากได้แต่มันไม่ได้เนี่ยมันจะนำมาซึ่งความทุกข์แล้วอยากมีแต่มันไม่มีเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความทุกข์แล้ว